เริ่มแล้วเหรอโอเค
เริ่มแล้ว ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้านะคะ อีกหนึ่งตัวที่เป็นตัวยอดฮิตยอดนิยมเลย วันนี้เรามาแนะนำตัวอะไรคะ
วันนี้นะคะก็จะเป็นจักรนะคะเป็นจักรเย็บคอมนะคะก็จะเป็นรุ่น DDL นะคะ 7000A-7 ค่ะ
อ๋อ รุ่นนี้นี่เป็นของยี่ห้ออะไรคะพี่น้อย
ตัวนี้จะเป็นของ JUKI ค่ะเป็นแบรนด์ญี่ปุ่น
โอเค ก็อย่างที่เราคุ้นหูกันเนาะ JUKI ก็เป็นอีกหนึ่งในแบรนด์ที่จริงๆแล้วหลายๆโรงงานเนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความนิยม แต่วันนี้เราพามาดูรุ่นที่เป็น 7000A กัน ไม่แน่ใจว่า 7000A เนี่ยมันเหมาะกับการเย็บผ้าประเภทไหนหรือว่างานประเภทไหนบ้างคะ
ตัวรุ่นนี้นะคะก็คือจะสามารถเย็บงานนะคะได้หลากหลายค่ะก็จะมีตั้งแต่ผ้ายืดผ้ากีฬาผ้าม่านผ้ายีนก็คือสามารถเย็บได้หมดค่ะ
แสดงว่าอันเนี้ยก็คือเย็บผ้าบางก็ได้แล้วก็ผ้าหนาก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้รบกวนพี่น้อยช่วยสาธิตวิธีการทำงานแล้วก็แนะนำตัวจักรตัวนี้ไปในวิดีโอนี้เลยนะคะโอเคค่ะ
ได้ค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับตัวจักร JUKI DDL 7000A เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววิธีการใช้งานอันแรกที่พี่น้อยจะแนะนำเป็นอะไรคะ
ตัวนี้นะคะก็คือที่จะมาแนะนำตัวแรกก็คือตัวกดย้ำนะคะตัวนี้จะเป็นย้ำมือที่อยู่ตรงด้านหน้าจักรนะคะ
อ๋อ เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราจะเคยใช้กันก็คือจะเป็นอยู่ทางด้านฝั่งโน้น
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นย้ำตัวนี้ค่ะ
ไหมคะเป็นกดย้ำ แต่อันนี้ก็คือเขาจะมีด้านหน้าจักรมาให้ด้วยอีกอันนึง
ใช่ค่ะ
โอเค งั้นพี่น้อยทำให้ดูหน่อยค่ะว่าทำยังไงได้บ้าง
ค่ะเดี๋ยวจะเริ่มเย็บแล้วนะ
อ๋อ พอกดแล้วตัวงานก็คือจะถอยหลังเพื่อที่จะย้ำถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าเรากดตัวนี้ปุ๊บก็จะถอยหลังแต่ถ้าเราปล่อยแล้วก็จะเดินหน้าค่ะ
โอเคค่ะ ก็เย็บมาเรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะ พอจบงานปุ๊บเราก็ต้องมากดย้ำตรงนี้นะคะถ้าเรากดก็จะถอยหลังเดินหน้าอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จปุ๊บก็ดึงออกมาตัดงานปกติทั่วไป
โอเค อันนี้คือแบบแรกที่เราใช้ตัวย้ำหัวย้ำท้ายแบบที่เรากดมือก็คือสามารถกดตรงจากที่เป็นตำแหน่งเดิมหรือว่ามากดตรงหน้าจักรแบบนี้ก็ได้
ใช่ค่ะ
แต่ว่าตัว JUKI รุ่นนี้เท่าที่ทราบมาเขามีฟังก์ชันที่เป็นแบบอัตโนมัติด้วยใช่ไหมคะพี่น้อย
ค่ะค่ะใช่ค่ะเราก็จะมีเป็นระบบที่จะกดย้ำอัตโนมัติค่ะตัดด้ายอัตโนมัติด้วยค่ะ
โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะว่าแล้วถ้าเราใช้ฟังก์ชันอัตโนมัติที่มากับจักรเนี่ยเราจะใช้งานกันยังไง อันนี้คือเหมือนเป็นตัวกล่องควบคุมไหมคะพี่น้อยทางด้านนี้
ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้ให้พี่น้อยแนะนำวิธีการตั้งแบบย้ำหัวย้ำท้ายแล้วก็เป็นตัวตัดด้ายออโต้ให้ดูหน่อยค่ะว่าต้องกดยังไงบ้าง
เริ่มแรกเลยนะคะก็คือการใช้งานของเรานะคะก็คือถ้าเราอยากย้ำหัวนะคะก็จะมีปุ่มตรงนี้นะคะก็คือเราสามารถกดเข้าไปได้เลยค่ะตรงนี้ก็คือจะย้ำหัวนะคะก็คือถ้าเรากดหนึ่งครั้งก็เหมือนกับจะย้ำหนึ่งรอบนะคะแต่ถ้าเรายังไม่พอเราต้องการ ย้ำอีกนะคะเราก็สามารถกดเพิ่มได้ก็จะเป็นย้ำ3ครั้ง1 2 3นะคะก็จะเป็นตามเส้นที่เขาขีดอย่างนี้เลยค่ะ
ที่หน้าจอก็จะแสดงขึ้นมาให้ด้วย
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเริ่มย้ำนะคะเริ่มย้ำนี่คือย้ำหัวแต่ถ้าพอเวลาย้ำเสร็จแล้วถ้าเราเย็บไปเรื่อยๆถ้าจบงานถ้าเราต้องการย้ำด้วยอย่างเงี้ยค่ะย้ำท้ายเราก็กดตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวย้ำท้ายนะคะ อ่ะนี่ค่ะ
แล้วถ้าสมมติเราต้องการจะตัดล่ะคะพี่น้อยตัดให้มันตัดได้เลย
ถ้าเราต้องการใช้ระบบตัดด้ายนะคะเราสามารถกดกรรไกรตัวนี้ได้เลยนะคะถ้าเรากดกรรไกรตัวนี้ปุ๊บกรรไกรตัวนี้จะขึ้นโชว์ขึ้นหน้าจอก็คือตัวนี้ก็คือจะเป็นระบบตัดด้ายออโต้ค่ะ
โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมาดูว่าหลังจากที่เราตั้งค่าไปแล้วจะทำงานเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะคะโอเคค่ะ อันนี้คือแบบที่เขาย้ำท้ายแล้วก็ตัดได้จะเห็นว่าด้ายที่เหลือเนี่ยมันสั้นมากๆเลยนะคะอันนี้คือด้านส่วนที่เรามีการย้ำหัวไปนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะวันนี้นะคะพี่น้อยก็ได้สาธิตให้เราดูแล้วค่ะว่าเวลาที่เราจะใช้จักร JUKI รุ่น
DDL-7000A-7 ค่ะ
โอเคว่ามันเป็นยังไงไม่ว่าคนที่ยังถนัดแบบใช้งานแบบธรรมดาหรือว่าคนที่ต้องการความรวดเร็วแล้วก็สำหรับคนที่อยากจะใช้งานแบบอัตโนมัติก็สามารถมีตัวเนี้ยเป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกได้เลยยังไงวันนี้พีทกับพี่น้อยเนี่ยก็ต้องขอบคุณแล้วก็ฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ติดตามพวกเราด้วยนะคะยังไงวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆจากทางช่องของเราด้วยนะคะขอบ